สวัสดีครับ นี่คือ TV สามร้อยหกสิบ องศาเรื่องเด่นเย็นนี้กับผมธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณนะครับวันศุกร์สุดสัปดาห์ติดตามการคาดการณ์อากาศสัปดาห์หน้าครับ สัปดาห์นี้เป็นเดือนที่สามของหน้าหนาวฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับธรรมชาติกำลังทำผลงานหน้าหนาวไว้อย่างดีดูกันต่อนะครับว่าแล้วสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรครับจากกราฟิกข้อมูลอากาศข้อมูลข่าวสามสัปดาห์หน้าประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีอากาศที่หนาวเย็นต่อไปครับเพราะว่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนนั้นระลอกใหม่จะลงมาในวันอาทิตย์นี้ครับการมาของมวลเย็นอีกระลอกทำให้ภาคใต้ตอนล่างต้องเตรียมรับมือนะครับฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้นและคลื่นลมก็จะแรงขึ้นจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่จะแรงขึ้นด้วยครับดังนั้นภาพอากาศสัปดาห์หน้าเหนืออีสานจะเป็นสองภาคที่ยังคงเย็นลงอีก หนึ่งถึงสาม องศานะครับต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศานั้นในภาคเหนือจะอยู่ที่เชียงรายน่านพะเยาครับส่วนอีสานก็ตามขอบนะครับตั้งแต่เลยมาจนถึงนครพนมเลยครับยอดดอยหนาวจัดเช่นเดิมครับต่ำสุด สาม องศาบางที่มีน้ำค้างแข็งด้วยนะครับขณะที่ภาคกลางภาคตะวันออกและกรุงเทพปริมณฑลนั้นอากาศเย็นอุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลงนักกรุงเทพยังมีลุ้นได้ต่อนะครับว่าสัปดาห์หน้าจะลงไปถึง สิบเก้า องศาหรือไม่นะครับสำหรับภาคใต้ครับมรสุมที่จะแรงขึ้นคราวนี้ไม่ทำให้มีฝนที่เป็นอันตรายนักนะครับคลื่นอ่าวไทยตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปจะสูง สองถึงสาม เมตรส่วนฝั่งอันดามันนั้นอากาศดีเหมาะแก่การท่องเที่ยวนะครับสรุปพยากรณ์สามร้อยหกสิบองศาครับ เตือนคุณผู้ชมรักษาสุขภาพและระวังอันตรายจากการผิงไฟนะครับย้ำให้จุดไฟผิงในที่โล่งห้ามจุดในที่อับเช่นในเต็นท์จะขาดออกซิเจนถึงตายได้ครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ตามชายฝั่งอ่าวไทยให้ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงซัดฝั่งต่อไปนะครับเรือเล็กอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปงดออกจากฝั่งถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมสำหรับข้อมูลอัปเดตภัยพิบัตินะครับตอนนี้เรามีภัยหนาวแล้ว หก จังหวัดภัยแล้ง ห้า จังหวัดการทำนาปลังลุ่มเจ้าพระยาทะลุ สองล้านแปดแสนไร่แล้วนะครับเตือนระวังขาดแคลนน้ำครับ ปิดท้ายนะครับสัตว์ชนิดต่างๆก็เจอกับความหนาวเย็นเล่นงานไม่ต่างจากคนครับเราไปดูกันว่าพวกมันเจอกับความหนาวเย็นขนาดไหนครับ และพรุ่งนี้นะครับขอเชิญน้องๆอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบแปด ปีที่มีความสามารถมาสมัครเป็นหาสุดยอดเยาวชนคนเก่ง สิบสาม คนเพื่อสัมผัสประสบการณ์จริงจากทางช่อง สาม ในโครงการ Family Tree คิดใสไทยแลนด์ของช่อง สาม Family ครับที่อุทยานการค้ากาดสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นดูรายละเอียดที่ บี ซี มัลติมีเดีย ดอท คอม นะครับ เรามาตามกันต่อในช่วงข่าววันใหม่เลยนะครับเพราะนี่คือ TV สามร้อยสิบสาม สวัสดีครับ